ไปได้ล่ะ
สวัสดีค่ะสาวเวิงสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ
นะคะอันนี้ก็พี่สาวพี่หักนะคะมาพอพี่สาวพี่หักนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังกันค่ะมื้อนี้
ไอ้
มาหุ่ม
สียำสียำปูมาจ้ะเอาเหนียวออกเกี่ยวกัน
สิมาย่ำปุ่มมัก เอ้า
เอากสวัสดีเอ้ยค่อยเด้อ
สวัสดีค่ะเอ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะเด้อ
เจ้าของบ้านมาหาเอ้ยหักนะคะมื้อนี้นะมาหาเอ้ยหักนะคะ
ขอบ ขอบคุณค่ะที่เปิดครัวให้ให้ยอง
จ้า วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนครัว
สะสะเจ้า
เปลี่ยนครัว
ได้วันนี้
มือกันสิย่องมุนไปป่วยแล้วมื้อนี้
มื้อนี้เขาเปลี่ยนครัวนะคะก็คิดว่า
เปลี่ยนครัวบ้านพี่มอนได้วันนี้
รู้สึกว่าเขาว่างตารางที่สิมานี่
อ่ะขอโคกสากหน่อยจ้ะสิตำพริก
ตัวเล็กมาตัวใหญ่ เอ้าพี่มอนมีตัวเล็กตัวใหญ่ได้พี่มอน
โอ้ขอใหญ่ๆจ้า
พี่แขกมี one size only ได้พี่แขก
สิมา
ใหญ่เหรอ
มาเฮ็ดลาบตินี่
จ้าขออันใหญ่จ้าจะได้ตำน้ำ
อ๋อเพิ่นมาเฮ็ดลาบ โอ้ยนะคะเบิ่งติล่ะสาววึงนะคะ
ปูม้าปูม้า
มื้อนี้มื้อนี้มีอ่ามีซุป
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดจ้าเห็ดกอแดง
เอาใส่นี่บอก ใส่ใส่นี่บอก
เฮ็ดกอแดง
โอ้อันนี้เอาเอาไว้ใส่อันนั้นเนาะ
เห็ดอ่ากับบางคนก็จะก็เอิ้นเห็ดน้ำหมากเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าทางบ้านทางบ้าน
เออ ใช่วึงหรือเปล่าใช่วึงหรือเปล่าเนี่ย วึงสวยค่ะมื้อนี้
สวยปะจ้า สวยจนสิค่ำแล้ว <laughs> แล้วก็สิมีตำหุ่งได้จ้าเด้อมื้อนี้มีลาบมีก้อยพร้อมเด้อมื้อนี้แต่ว่าก็เอาใจท่านผู้ชมนะคะเนาะ
เออเอ้ ย
เพราะว่าสิยำปูมาสู่กินครั้งแรกในชีวิตจ้ะที่สิยำ
อ่ะ โอ้ยตายกินได้บ่เนาะครั้งแรกบัดนี้
เอ่อ
พิธีกรนี่ได้เรื่องได้เรื่องพิธีกรข่อยนี่
ไอ
พิธีกรนี่สุดยอด
อันนี้ก็หน่วยกล้าตายทั้งนั้นเลยค่ะ
พิธีกรนี่สุดยอด
สิเป็นจังไดก็ทำมาเบิ่งกันนะคะเด้อ
นะคะมาสิรอดหรือบ่รอดนะคะสิขับรถ
สิรอดบ่รอด
สิขับรถถึงโอลิมเปียบ่เนาะมื้อนี้นะคะ
หน่วยกล้าตายค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะจ๊ะนางว่าครั้งแรกนะจ๊ะ
แต่ว่าก็มั่นใจมั่นใจว่ากินได้จ้ะแต่ว่าสิแซ่บบ่กะกะกะถ้าฟังเบิ่งกันเด้อ
อ่ะ
ถ้าฟังเบิ่งว่า
ค่ะเด้อ
เออ
สีหน้ามันจะเป็นยังไง
อย่าบ่บ่ต้องเว้าเด้อค่ะเด้อบอกบอกท่านผู้ชมว่าบ่ต้องเว้า
อัน อันพี่แขกบอกตอนหน้าเฮาก็บ่เว้าแล้วเฮาสิบ่ได้กินอีกเนาะเฮามีหลังไมค์แม่นบ่พี่แขก
จ้า เออหลังไม้ตัวนี้หลังไม้
เออเฮามีหลังไมค์แม่นบ่ค่ะเออ
น้ำปลาร้าเพิ่นบ่
จ้าหนูเอาน้ำปลาร้ามา
โอ้นั่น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 
มาเบิ่งกันนะพี่น้องค่ะนี่
มาเด้อจ้า เบิ่งเด้อค่ะพริกพริกเมืองอเมริกาค่ะโอ้ปลูกได้งามยังค่ะเป็นพริกจินดาเด้อค่ะเด้อ
พริกปลูก
มีมีมีฮอดพริกอ่ามีฮอดพริกอ่าพริกขี้หนูสวนค่ะ
ชงกูชงอีชง
เอาโชว์ใหม่ค่ะพริกศูนย์ศูนย์
แต่ว่า พริกขี้หนูสวนค่ะ
อันนี้ก็อัน
ขี้หนูสวน
อร่อยปากสบายเอ่ออร่อยปากลำบากตูดแน่ๆเลยค่ะมื้อนี้นะคะ
อร่อยปากลำบากตูดสิ
อย่า อย่ากินฮอดสาวหวึงเด้อค่ะยามมื้อเช้าเด้อ
เออ
บ่รู้จักกันเด้อค่ะตื่นขึ้นมาโอ้ยวึงเนาะวึงโอ้ยบ่บ่
พริกพี่มอนนี่อร่อยปาก
บ่บ่ได้แล้วกัน
ลำบากตูด ตูดกูพองแน่ๆวันเนี้ย
อย่ากินฮอดสาววึงนะคะเด้อยามมื้อเช้าเด้อ
เออ
ตูดพองแน่ๆวันเนี้ย
อึดพองแน่ๆเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ้าเอียงนะคะ
เออเอาเลย
เสือชีวิตโตอันสร้างกระทืบล่องตื่นขึ้นมามากระทืบล่อง
เออ
มีสารพัดเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะ
สารพัดบ้องเรา
เออสารพัดบองเลยนะคะ
มันสิกระทืบสาววึงมื้อนี้ล่ะจ้า
อันสิเอาสาวบึงเมื่อบ้านได้บ่เนาะพี่น้องนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เอาจ้า
มากมายเลยนะคะ
เอาอยู่จ้าขอนี่
เบิ่งติล่ะตำลึงเพิงเด้อพี่น้องเด้ออ่อนซ้อนค่ะ ผักงามงามโอ้ย แล้วปลูกได้งามอีหลีแหม
เอาเจ้ากระเบื้องเอ้ยข่อยเด้
เออเนาะโอ้ย
ใจเย็นเย็น
โอ้ยเรามือเย็นคักเนาะ
เรามื้อเย็นเบิ่งติล่ะค่ะยอดตำลึงงามๆนะคะ
ตอนซ้อนจ้า อันเอ็นสาวมึงเป็นจังซี่ปลูกบ่ได้เด้อค่ะพริกนะตายหมด
นี่พริกขี้หนูเด้อค่ะ ออกนอกข้างนอกบริเวณบ้านกะพริกมากมายนะคะ วิวบ้านสวยๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเที่ยวบ้านพี่สาวค่ะ
กัน
เอามึงเอาไปลวก
เดี๋ยวพี่เอาน้อยหนึ่ง
อันนี้สียำดิบบ่นี่
ให้พี่แขกนะ
พี่ยำดิบแต่ค่อยสิเอาไปน้อยหนึ่งจะไปไปยำไปลวกน้อยหนึ่ง
จ้ะยำดิบจ้ะ
กินสุกนะคะ
บ่เคยกินปูดิบ
ค่อยก็บ่กิน
กินอยู่ปู
เดี๋ยว
ปูดิบ
น้อยๆหานาเฮาหั่นนะมาใส่ตำมัน
จ้ะ จ้ะ
นี่แหละตำบักหุ่ง
โอ้ยเนาะเป็นห้าไปอยากเก็บปูหินหินเนาะบึงเนาะเอามาก่อยมาลาบอยู่ทั้งผีไหม
โอเค เออเอามาลวกใส่หม้อหนึ่งลวกใส่หม้อหนึ่ง
ได้เบิ่ง YouTube น้องบ่จะไปเก็บปูหินน่ะ
เห็น
เดี๋ยวไปเก็บกันบ่อยากไปเก็บบ่เนาะ
เออเอามาดองเนาะ ดองใส่ตำบักหุ่ง
เออ เนาะ
เพิ่นไปเก็บปูน่ะป๊าดลุดๆๆออกมาบักหลายๆอีบึ้งมันฮู้จักไปบ่ไปเอาเก็บกระปู
เอ้บึก
ถ้าข่อยอยู่ฟลอริดานี่
เพื่อนเก่าหนู
ฮะ
เพื่อนเก่าหนู
อืม
ติดอันเลขบ่
เพื่อนเก่าหนูอยู่หม่องพุ่นน่ะ
อยู่ไสล่ะ
ไออยู่เฟินเดลจ้ะอยู่เบอร์มิงแฮม
ฮะอยู่บัลลิงแฮมพุ่นน่ะ
วันที่ครับ
จ้ะ
อืม
แล้วไปเก็บพุ่น
ที่พี่แขกว่าหมู่เจ้าไปเฮ็ดหยังกันตั้งไกลตรงกงตั้งไกลนะ
อืม
<laughs>
ข้อยว่าเจ้าเคยอยู่บาลิงแฮมเนาะพี่ละบ่ฮู้ว่าเจ้าเคย
อืม
จ้ะ
ไปอยู่บาลิงแฮมอยู่เนาะอยู่นอดลงมาเศร้า โอ้จิแม่นคัก
ไอหนูอยู่บ่เป็นหมองเป็นบอนดอกพี่แขก
นอดก็นอดคักเศร้าก็เศร้าคัก
อัน บ่ อันพี่แขกบัดนี้มันมามันก็สิมาวันนี้เรื่อยๆระหว่างกลางดูบัดนี้
อืมบัดนี้ระหว่างกลางมันสิซอกได้ระหว่างกลางมันมีอันนั้นอันนั้นสมาชิกเยอะได้บัดนี้
จากนอนเออ อันแม่ แม่อย่าเบื่อเด้อค่ะมาเคาะประตูเอามึงมาเฮ็ดหยังนี่มา
บ่ได้เบื่อ
เดี๋ยวสิมา
เบื่อมันแล้วมันมาดู
ตามแขกไหม
เออ
เจ๊
วันจันทร์นี่ลูกหลานมาเต็มหมด
โอ้วันจันทร์นี้วัน
อ๋อ
แต่ละจันทร์แต่ละจันทร์
วันครอบครัว
อ๋อ ทุกวันจันทร์
ครอบครัวเออ ครอบครัวอันน่ะยายน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบกว่าคน
อืม
ลูก
แล้วคุณตาเป็นอุบล
เอ่อลูกไผ่นี่
สามีสามีเขาคน
อ๋อ
อยู่
อุบล
อุบลหักอยู่เขมราฐอันอยู่อำนาจ
อุบล
อ๋อจ้ะ
อำนาจเจริญ
เขมราฐติเขมราฐ
มันต้องรสจัดจ้านจังสิตัดข้าวได้
มันบ่เผ็ดพอไหมเบิ่ง
นี่
อืม
เอาไป
ลูกไผ่เราก็อยู่พุ่น
พี่แขกอย่าตามใจมัน
หลานแล้วก็อยู่บ้านทางนั้นพุ่นแหละเบิ
เอายาแล้วเนาะ
อย่า
ด
อย่า
ตามใจมันหนูกินบ่ได้
เราก็ยังบอกได้สบายปากตูด
พี่แขก
หนูอุตส่าห์แบ่งออกแล้วนะพี่
ปลายปาก ตูดพองแล้ววันเนี้ย
สบายส
มันเพิ่งเสียมันมันยังมันหายรสเผ็ดขึ้นมึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็สิหูมาหูมาขึ้นนะมึงเนี่ย
เออ สบายปากลำบากตูดเด้อ
โอ้ยสิ
โอ้ยคิดแต่กินก็เมาละ
<laughs>
เออยำปูมาเด้อค่ะเด้อ
แล้วแล้วอันเมื่อบ้านอยู่ทางอุบลแล้วไปผ่าผ่าผ่านผ่าน
อืม
ปลาคาม
ใส่คือเล่นะ
อ๋อค่ะ
ยำปูม้าย่างสดค่ะ แต่ว่าเขาอ่าเขาต้องแช่เขาเขาต้องแช่น้ำโซดาก่อนเด้อจ้ะเขาจะว่าให้ให้มันอ่า
เด้ง
แกะข้าว
ให้มันเด้งให้มันหวานว่าซั่น
อ๋อมันเอง
ให้เนื้อมันแบบว่า
ว่า
เด้งดึงเด้งดึง
อ่านี่คนสั่งยำปูม้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำบายดีกันบ่คะสุผู้สุคน
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นว่าหยังนะอันนั้น
ตื่นเช้ามายำปูม้า
ตื่นตื่นตื่นเช้ามากะนี่ล่ะค่ะแนวล้างแขว
กินเบิดมื้อเราตั้งใจว่าเราสิกินเบิดมื้อนะคะมื้อนี้นะ
เนี่ยเนี่ย มื้อนี้มื้อนี้มาตูดกินบัดมื้อเลยค่ะมื้อนี้
<laughs>
ตูดอยู่ตูดกินนะมื้อนี้เด้อ
บ่ไล่บ่กลับ ถึงไล่ก็บ่กลับค่ะ
ตูดอยู่ตูดกินเนี่ย
บ่บ่ไล่บ่กลับค่ะ
สบายปาก
ค่ะ
ลำบากตูดแต่เนี่ย
อัน บอกเจ้าของบ้านนะคะ บอกพี่สาว บอกเจ้าของบ้านว่าบ่ไล่บ่กลับ ถึงไล่ก็บ่กลับค่ะ <laughs>
ค่ะ
บ่กลับกันนอนคือ
ยำปูม้าตำละกอ แล้วก็อะไรซุปเห็ด
โอ้ย ซุปเห็ดนะคะ
ซุปเห็ดแล้วก็ตำบักหุ่งก้อยซีนค่ะก้อยซีน
โอ้มีก้อยซีนอีก
ขาดบ่ได้ค่ะ
อันนี้อาหารเช้าแม่นบ่ค่ะ
อาหารเช้า
<laughs> ต้องทำความเข้าใจนะคะ อาหารเช้าเด้อค่ะ
อัน อันอันนี้ประเทศไทยของแจกของแท้ค่ะบ่บ่บ่มีเช้ามีเที่ยงบ่มีหยังค่ะ
อืม เออกินได้หมดมื้อนะคะ
กินได้หมดมื้อค่ะ กินได้ทุกเมนูค่ะ
ตายคักๆพี่สาวกูลำบากตูดวันเนี้ย
<laughs>
มันเป็ด
ป๊าดเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยป๊
มันลบเป็ด
โอ้
าด
ยพริกขี้หนู
มีพริกขี้หนูอีกโอ้ยจะตาย
เบิ่งเด้อค่ะเด้อไออันหน่วยซ้ำนี่ค่ะอุ้ยแสบไปถึงซ่วงอีหลีเลยค่ะนี่
เนาะ
<laughs> แต่บ่ได้เลย
แกะบ่ได้เลย กับลาบนะ
แต่
พี่กินลาบแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่ากัดเขาเข้า
อืม
กัดเขาข้ามใดอย่าคิดฮอดสาวหวึงเด้อค่ะเด้อ
อันตอนหน้ามันก็มีนะคะหน้าหน้าไม้นะ อุ๊ยเบิ่งแซ่บแซ่บค่ะ พอข้างหลัง
แต่ว่าหลังไม่มึงมึง
พอหลังมา โอ้
มึงมึงกูสิคิดฮอดมันอีกบ่นอติ
โอ้ยแซ่บๆนะคะ
อุ้ยแก้มเหล่า
อืม แม่นอยู่
โอ้ย กับแกมค่ะ
จั่งใดก็พาไปขายผ้าก่อนมาแกล้มเหล้าก่อนเด้อค่ะ ดื่มได้เขาบ่ล่ะคะเนี่ย สิเหลือ
นะ
ค่ะ เบิ่งหน้าตาเด้อค่ะเด้อตาแซ่บบ่
โอ้
สดๆค่ะ
ลูกน้องชาย
ลานานานา Wake up.
Hi.
Good morning honey.
มาเซ
Good morning.
Good morning.
มาเฮ็ดจัง
อ่า เพิ่นเพิ่นเจียวเพิ่นเจียวซากระทบครบโอ้ยอีแม่เอ้ยได้กินง่ายบ่บูทาต่ำนะ
สิตามส่งนะสิสิตามส่งว่าจะสิตามให้เพิ่นดอกค่ะ ใส่ใส่มาเลยพี่ใส่มาเลยค่ะสะอ่อนพริกนะอุ้ยหน่อยพริก
พริกพริก สะออนพริก
ขอขอเกลือเนี่ยจ้า เกลือบ่แม่นเอาใส่โคกเด้
เอ้า
เพราะว่าเกลือหนูสีคั่นอันนี้
อ๋อนี่เกลือนี่นี่
เกิดรู้สิคันเซียนเอาออกเอาออกเอาออก
ส้มตำได้บ่ใส่เกลือล่ะ
ได้น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งได้อยู่ดอก
ใส่หน่อยหนึงก็ได้บ่เป็นหยังไอ้
เออเอามา
บ่แม่นหยังได้ไอ้น้ำปลาร้าปรุงมานัวแล้วนะก็สิว่า
โอ้ยครัวนี่เหมาะสำหรับการจัดปาร์ตี้มากเลยเนาะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบนจัดปาร์ตี้เนี่ย
ว่า เออว่าง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมาเป็น
อัน
family อยู่ในยินว่ายี่สิบคน
ท่านลูกหลานเรามานี่เต็ม
แม่นค่ะ
แต่ออนซ่อนเนาะจ้ะเนาะ
เต็มเลยเนาะเป็นแต่ออนซ่อนเนาะ
อุ่นใจไหมจ้ะมีลูกหลานอยู่นำ
เอ้าหนูกับเป็นลูกหลานนี่แหละค่ะแม่นบ่
นานนานนาน
เออ
อ้าว จัดการ
ได้เป็นบ่ค่ะ
อ่า
ได้เลยได้เลย ไอ้หั่นในตำแล้วแล้วหั่นในนี่ทาเด้อ
ผักชีได้หรือบ่เบิ่ง
จ้า
ผักชีได้หรือบ่
ตำนะคะ
ยังจ้ายัง
เขาให้ตำซื่อๆแต่เขาไม่ให้ปรุงด้วยค่ะ
ไม่ให้ปรุงจ้าปรุงบ่ได้จ้าปรุงบ่ได้ตีมือโลด
อ้าวมาอุ้ยหอมโอ้ยหอมแห้งแม่หอมแบบว่าหอมกินกินอืมหอมพริกหอมแห้ง
หอมพริกเนาะหอมพริกเนาะ
เป็นเอ่ออันนี้เขาใส่อย่างคะวันนี้เขาใส่อย่างคะบึง
นี่
เอาถั่วใส่ไหมคะ
เขี่ยเคี่ย ทั่ว
ถั่ว
เขี่ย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 
ญี่ปุ่นทั่วญี่ปุ่น ทั่วญี่ปุ่น
เขียเครือ
มาเขี่ยเขี่ยอันนี้อะไร
ปลาใส่มาเลยเด้อปลาใส่มาเลยเด้อ
อันนี้อะไรอย่าง โอ้น้ำตาล มาเขี่ยเขี่ยเนี่ย
ลึงว่าบึงว่าบึงบึงสีอัน เปลี่ยนนิสัยนะคะมื้อนี้นะ บึงบึงว่าเปลี่ยนสิเปลี่ยนนิสัยนะคะมื้อนี้นะ
ค่ะ เป็นแบบไหนคะ
กันนี่เด้น้ำอยู่ทางหลังนั่นเด้
โอ
น้ำเปลี่ยนนิสั้ยบึงอะ
ว่าสิว่าเปลี่ยนบ่ได้ค่ะคนผู้เก่า
อันน้ำเปลี่ยนนิสัยบึงอยู่ทางหลัง
เพราะว่าในจอนอกจอกับผู้เก่าค่ะเป็นมาแต่เกิด
เดี๋ยวนะบึงใส่อันนี้แม่นบ่คะบึง
จ้า ไอ้
ทั้งพุ่นกับยองยองนะคะทั้งพุ่นลาบเนื้อเด้อค่ะก้อยเนื้อแม่นบ่ล่ะค่ะเพิ่นว่าอย่างนะก้อยเนื้อ
ก้อยซีนจ้า
ก้อยซีนนะคะ ป๊าดมีดคมคมนะคะ
โอ้ยคมเป็นตะบาดใจเนาะคุณเด้
คมอีหลีค่ะมีดมีดคมอีหลี ส้มตำนี่ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวกับคนตำนะคะต้องเกี่ยวกับคนปรุงเด้อ
ค่ะบ่เกี่ยวค่ะ แซ่บคือเก่านั่นล่ะ คนผู้งามต่ำ
คนปรุงน้ำตำ
ปากหมานเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ปากหมานจักหน่อยอยู่
คนปรุงมาตำ
คนผู้งามต่ำ
พี่แขกขันไผบาตำบ่แซ่บพี่แขกต้องต้องเอ่อเหมือนถึงปกป้องน้องนะ
นางฟ้าออกโต ออกโตอย่างแรง
บ่เอาเขียงนะเบิ่งเอ้ย
เสียงเหรอ ว่าจ้าว่าเป็นหยังได้แล้ว
งาม ใส่หลายบ่เบิ่ง
หืม
ใส่หลาย
ใส่หมดถุงเลย
ปะโถ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยตำเรื่อยๆเบิ่ง
เอาเครื่องถุงเอาเครื่องถุงใส่เอาหน่วยดิบใส่น้ำเด้อหน่วยดิบกับหน่วยเหลืองหน่วยนี้
อันนี้ตำพอย่ำเช้าพอเนาะบ่ต้องหลายบ่เดี๋ยวเฮามาตำกินใหม่อีก
อืม จ้าแม่นละ
จ้าเออ อันบ่กลับง่ายแม่นบ่ค่ะ
ตำที่นิดนิด
มือมือมือนี่ล็อกล็อกอ่าอ่าล็อกตารางให้น้องมันมือนั้นบ่มื้อนี้ หมดเลย
บ่ได้มาดูเด้อน้องนะ
ไอ้ ลูกคอหมอหน่อยลวก
กันถิ่นฝรั่ง
ลวกเครื่องในเนี่ยจ้ะ
ไปเก็บอยู่ใส่ค่ะอยู่เอามาจะใส่
<laughs> บ้านพี่มอน
ก็จะ
ฮะ
ก็จะกู
เอาอีหลีน่ะ
ปัสโก
จะมีไปสามสี่ชั่วโมง
เอาตี
เอามาจากปัสโก เนี่ยวอชิงตันเราเนี่ย
เตี้ย
สามชั่วโมงนะ
ฮะคอสโกมีอันนี้นะ
อืมเนี่ย
อ่า จะปลูกเลยปลูก
ปลูกอันเนี้ย
อยู่บ้าน
บ้าน
ปลูกได้ได้
เออ
แต่ว่ายามหนาวเขาจะกระสูบเข่าใน
อ๋อ
ยามร้อนกระสูบออก
ยามร้อนเขา
อ่อย
ไปใส่น้ำบ่
ก็ออกมา
จ้ะใส่น้ำอ้อย
นี่น่ะเราเอาบักเพชรเอาบักพริกมาให้ดิ
อ่อยมึงได้ดีง่วงไหมกูวะ
เอามา
เอออยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
อยู่อยู่อยู่หลังรถอยู่หลังรถเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้ เดี๋ยวจะเอาดีงูให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวน้องจะไปเอาดีงูให้เพิ่นก่อนค่ะ เดี๋ยวน้องล้างพวกให้เด้อ
เบิ่งแกงเห็ด
นี่ค่ะ
นี่แกงเห็ดจ้า
อันนี้ก็พูดเลย อันนี้ก็แบ่งกันนะคะเด้อหนูบอกเมื่อเด้อหนู
ช่วยกันทำมาหากินนะพี่นะ
ฮะ
เสียวกันปลูกเมื่อพี่แขก
จ้า
ซอยกันทำมาหากินนะคะ ซอยกันทำมาหากิน
ก็ช่วยน้องนี่แหละ เอาน้องเบิงภาคจ้า
สวัสดีค่ะ อ่ามื้อนี้ส่งเคียมจักหน่อยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็ได้บ่โดนดอก
คือ คือแบนเมียเอาคำนี้เนาะ
ฮะ
มอน
เออ
บึ้งนะคือเมียเอาคำนี้
คือญาติ คือญาติยาย เฮ็ดกินเก่งเก่ง ปั๊บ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 คือเอื้อย คืออมร
มีลูกหลายคนจ้ะไอ้คันบ่ไหวก็บ่ทันกินบ่ทันลูก
อ่า
คันลางเที่ยแม่เฮ็ดบ่ทันมันนั่งอ่าปั้นข้าวเหนียวท่าแล้วมันเฮ็ดประสด
กินอาหารเฮานี่บ่
จ้ะกินอาหารแค่เฮานี่ล่ะลาบก้อยกินเป็นหมด
จ้าคือมาเก่งแท้ลูกซอสฝรั่งเนาะยังกิน
ฝรั่งเว้าฝรั่งเว้าไทยบ่ได้เลยแต่ว่ากินลาบเป็น
โอ้ เขาพากินอย่างเขาจะไปกินเลยเนาะ
จ้ะ
ตับดิบ
ตับลวกจ้ะ
ลวกแล้วบ่
จ้ะเครื่องในต้องลวกจ้ะเพราะมันบ่สด
ดีนะคะ
มีบีอีกโอ้ย
อู้หู
my god
ยเบิ่งเด้อค่ะ
สั่นๆก่อนเด้อเอาไปมาปาดมันนี่คือมันรวดเร็วแท้
ลาบขม ฉัน
เอาบึงเติมอะไรคะบึงคะ
เอาอันนี้เป็นเสื้อ
เป็นสุดนอนนี่แม่
พอแล้วบ่มีน้ำเติมแล้วเดี๋ยวไปสุก
จังหวะพอแล้วนะคะ
ขอน้ำปลาขอผงนัวหน่อยค่ะ
น้ำปลาผงนัว
ชุดยาวหวะอันแขก
สุดยาว สุดยาวแม่ ลูกเศษนุ่งได้อยู่อีแม่นุ่งบ่ได้เนาะ
โอ้ของเด็กน้อย
มันก็ของผู้ใหญ่แต่ว่ามันมันเนาะมันใส่แม่ลองเปิดลองแบบเปิดอันธงที่ว่าโตอันนั้นเด้ ธงที่ว่าเออเขาเปิดแล้วตัวนั้นน่ะเปิดตัวนั้น ซิปออกเออ
เฮ้ยมันกินยี่ห้อเดียวกับเฮา
อันพี่นี่คือว่าหังหันแจวแม่นบ่ค่ะ หันจิ
โอ
หรือว่าสิ้ตำ
มันกินกับแบบก้อยกับแมว
ผักยืดได้แม่
ยังมาเป็น
อีนางอีนางล่าหันนุ่งได้หั่น
บ่อน มันอยากแก่แล้วในมันออก
เขาก็นุ่งได้แท้
เอาได้มันออก
ฮะ
พวกเจ้ามักในบ่
กินได้ค่ะ
เออกินได้เลย
หมูผีมักไหมบ่ หมูผีนักไหมบ่
อืมเอาไปหมดนั่นแหละ
ขอขอเคียงนะคะมันจะหั่นผัก
ได้มันส่งตัว
เอ้ย ส่ง เขียนเอานี่ได้บ่
ได้จ้ะอันไหนก็ได้จ้ะ
ว่าเขียนได้
อมอนจะไปบอกซ่องตู้มากินนะแม่
โดเลมีโดเลมีซอลลามาขอเวลาสักสามนาที
อมอน
อ่า
ฝนตกแล้วบ่มา
โฆษอ่ายังเขาเอิ้นนะขยะโฆษณาถ่าจ้ะถ่าเคียง
โอ้เราบ่มา
เมา
อ่า
เมามันก็บ่มี
พอเลยหมด
อ้าว
เป็นอยู่บ่
ทำลาบกับเหล้า
อันนี้ก็สิ
เอาเบิ่ง
ทางข้างหลังมีเหล้า
คืนนี้เอาปลาไว้โซฟา
กับแก้มจ้า
แก๊บแก้มอยู่ข้างหลังเลือกเอาเอาขวดไหน
กับแก้ม มื้อมื้อมื้อนี้สาววึงว่างเต็มที่
<laughs> น้องบึงซี่ดูเอาขวดไหนอยู่หั่น <laughs> เออ
กวนได้ติ โอ้ยเนาะเบิ่งก่อนแน่ว่าได้กรีดเอ่อวึงดีบ่ โอ้ยเนาะ
เอาเบื่อใจ
มากันนี่ล่ะเนาะ
อีหยัง
<laughs> เอาขวดเอาขวดของแท้
แท้หมดเลยค่ะนี่เด้อเดี๋ยวเย็นนี่แท้หมดเด้อ แต่ว่าคนดีกี่คนละคนละสั้นติ
ได้ละบ่
แขกอันนี้เจ้าก็ยังเอาอยู่บ่
ฮะเออเฮาอันนั้นว่าสิเฮ็ดออกมาใหม่อยู่หั้นบ่ได้เฮ็ดเทื่อ อ้าว
ว่าคอยเก็บไว้ซึ่งเราคันเจ้าบ่เอาคอยไปได้เอากิน
เอาทิ่มก่อนเฮายังเหลือห้าขวดอยู่หั่น อืม
กินมื้อละขวดละขวดเลย
อันนี้มักเผ็ดสวนของสวนอันพี่มอนบ่
อิหยังคะ
มักแตงนี่แตงสวนพี่มอน
จ้ะ สวนเพิ่นค่ะ
พี่มอนนี่ปลูกหยังจะได้หมดพี่มอน
เนาะได้หม
โอ้ย
ด
อันนี้ปลูกเองเหมือนจ้ะพี่หมอน
พี่มอนพี่มอนนี่
ปลูกก็มีอยู่มันยังอันนั้นน้อยอยู่ มันยังเล็กอยู่บ่ได้ขึ้น
ไอ้พี่หากหลายบ่จ้ะ
ได้ห้ามันบ่
อยากได้หากมัน
เอาแต่หากเอาแต่หากเด้อพี่
เอาแต่หาก
ต้น ต้นบ่ต้องให้
หากหากเอาไว้ตำน้ำพริกนะ
อีหยังหมายถึงผักชี
เออไอ เอาของป้อม
โอ้ยกับผู้แลยามซัมเมอร์ผู้แล
ไอ
หากมันน่ะหลาย
หนูมักเอาไปหนูมักเอาไปแช่แข็งไว้แต่ตำน้ำพริกจังซี่นะน้ำพริกซีฟู้ด
พระเจ้าอัน
ไว้แต่เฮ็ด
ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวตำน้ำพริก
จ้า
คนไทยเขาเจ้าตำเอือกเนื้อนี่นะ
จ้า
ยามสิปิ้ง
พี่แขกเคย
ซีน
จ้าตำมักเนื้อตำอันนี้
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำน้ำยัง
น้ำตกบ่
จ้า
โอ้ยแฮ่ง กินบ่อย
ได้มาอยู่บ่นี่ น้ำพริกนี่ได้มาอยู่บ่
ยัง
อยู่รถก็รถบนเพราะว่ามันหนัก
มามา มามาค่ะ
มันหนักบ่มีใครยก
บ่มีไผยกเด้อค่ะเพราะว่าน้องตูนมาเต็มที่เลยเพราะว่าอัน ถ้าได้กลับดึกบ่ได้จัดของขึ้นรถนะคะเพราะว่าน้องสิไปขายงานวัดมื้ออื่นอีก
ว่านั่งไปขายของงานวัดมื้ออื่น
เอออันมัน น้ำพริกแมงดาค่ะ
สะสาววึงก็บ่แน่ใจเด้อค่ะสะแหมก็คือสิไปบ่ฮอดวัด <laughs> ช่วงช่วงนี้สาววึงแล้วแต่อารมณ์กับส้มผมค่ะ ไปยามใดก็ได้ดอกเนาะวัดเพิ่นตั้งอยู่บ่องเก่าดอก
เออบ่ได้ยับ มีแต่ว่า
<laughs> เพิ่นตั้งอยู่บ่องเก่า
มีแต่ว่าสิถือมือบ่ถือมือนั่น
แต่ว่าจะถึงมือหรือว่าถึงมือ
เอาปงแล้วว่าเข้าน่ะ
พอแล้วพี่
แต่
พอแล้ว
พอมันหน่อยนึงมันแข็ง
จ้า
พี่ม่อนมีเฟซบุ๊กบ่ค่ะเนี่ย
มี
เออเสียงมีแต่
มี
เลยข่อยบ่มีจังไดเนาะ
อืม
ของแท้
ของแท้
นะ
โอ้ยมานะคะ
พี่แนนซี่
โอ้แนนซี่พี่แนนซี่นะคะ
อืม
โอ้ให้นะคะน่ากินมากๆเลยนะคะอาหารมื้อนี้
กินได้ทุกอย่างค่ะกินได้ แต่ว่าแต่ว่าอ่า แต่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นจังไงก็ทำเบิ่งกันนะคะ
<laughs>
กินแล้วก็เมียนให้เพิ่นเนาะไม่เฮ็ดโฮของหยังเพิ่นแล้ว
แม่เพิ่นนอนติ แม่เอ้ยกินข้าวค่ะแม่
โอ้ยคนดูทีวีได้ดูขายผ้าเด็ก
โอ้ยดูไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่ที่อ่ารัฐอะไรวะเนี่ย
ป้าขาเพิ่นไหมหลายคักหลายแน่เนาะ
แต่ว่าไม่บ่ได้ธรรมดาไม่ที่ว่าสองร้อยสองร้อยกว่าขึ้นเมืองสามร้อยขึ้นเมือง
เตี๋ย
ไม่แท้ตัวนี้
เตี๋ย
นี่แบบสินคนลาวเห็นบอก
อ๋อไม้แท้
เออทอมือเลยไม่แท้ๆเนี่ยนี่
อืม
ตัวนี้โบแมนตัวนี้โบแมนสามร้อยกว่าบ่
สามร้อยบาท
สามร้อยกว่าตัวนี้
ต่อชุด
ต่อชุดนะฮะ
เดียวมีเพ
ผ้าถุงแล้วก็ได้ผ้าเบี่ยงแล้วก็ได้
เท่านั้นละตอนแรก
ได้เสื้อบ่
อืม
ก็สิ้นสิ้นลาวก็จะได้พอเสือ อันนี้สิ้นอัน
ทางเจ้าหนัง มะเขือเหลือง
ไปเอากาแฟบ่
จักหน่อยกินข้าวแล้วก็จะกินกาแฟ
กาแฟเตี๋ย
กาแฟน้ำกรดมาจะสิอยู่
เจ้าเบิ่งเขาเจ้ากาแฟนี่บ่
โอ้โหอันใดก็ได้จ้า
เอาเจ้ากาแฟ
เข้ากันได้กับอันนี้
เอาเบียร์บ่ก็เอาคูรี่เอาหรือว่าไวน์
เอา เอาพักแป๊บพวกเจ้า
เอาเบียร์ก็ได้จ้าเอาอันนี้ก็ได้ พี่กินอะไรพี่มากินอะไร
เอาบองเอาบองให้มันขึ้น
เจ้าพามากินอะไรหนูมาหนูมากินหนูกินอันนั่นแหละ
เอาเอาเอาบองเหล้าอย่าอันนั้นอันให้เพิ่นตาตึงๆขึ้นแดงเอาดองอันยาฟินนั่นน่ะ
กินเลยติ
มีแห้งเลยมีแห้งนะกิน
สิบ่ขาลอยสติ
อันแล้วพี่จะเขาอยู่ตรงไหนคะ
ก็ยองอยู่ฝั่งเข้าเลยเห็นบ่
อ้าติบเขาใหญ่เพิ่น
เอาตัวนี้ก่อนละเขาจะเอามันบองบองเป็นเอินบองเป็นนะ
กินเบียร์
โอ้กะกันเอาอันนี้หนูบองบ่ได้เด้จ้ะ
เราเราบ่กินปน
บ่กินปน
บนบ่ได้จ้ะหนูหัวหนูหัวสักเลย
กาแฟนี่ก่อนเอาแต่นี้
เอาตรงนั้นแหละ
ซิมก็ได้จ้ะซิมก็ได้
พี่แขกมันโมเมนต์หนูเลยบ่ได้มาในกันบ่ได้มาในกันเลยเนี่ย